ยังมีใครตามคดีคุณแตงโมนิดาอยู่ไหมครับ มาดูคลิปนี้กันนะฮะเพราะว่าผมเพิ่งคุยกับอาจารย์ปานเทพไปเมื่อสักครู่นี้นะครับไทม์ไลน์ตรงนี้น่าสนใจนะฮะเพราะว่าอาจารย์ปานเทพบอกว่าในคืนวันเกิดเหตุนะครับ ตอน2ทุ่ม29 คือคลิปที่เราเห็นคุณแตงโมโบกมือร้องเพลง เชื่อว่าทุกคนน่าจะจำได้นะครับไทม์ไลน์ต่อมาครับ2ทุ่ม35 ปรากฏภาพเครื่องยนต์ท้ายเรืออยู่ในมือถือของคุณแตงโมนะครับ จากนั้น2ทุ่ม36 เป็นต้นไปเนี่ยไม่มีภาพคุณแตงโมอยู่ในมือถืออีกเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นพบว่า2ทุ่ม40 นาที คุณกติกโทรหาคุณแตงโม3ทุ่ม56 ปรากฏภาพคุณแตงโมกับคุณกติกถ่ายภาพคู่กัน แล้วถ้าตามไทม์ไลน์ที่ตำรวจบอกก็คือ พบว่าคุณแตงโมตกจากเรือตอนประมาณ4ทุ่ม34 นาที โดยช่วงเวลาที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยข้อมูลจากคุณเต้มงคลกิจแล้วก็บังแจ็คนะฮะบอกว่ามือถือของคุณแตงโมเนี่ยถูกเปิดอยู่ในโหมด Airplane Mode โหมดเครื่องบินนะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าเหมือนกับปิดเครื่องนะครับ ก็เป็นไทม์ไลน์ที่ไม่ตรงกันกับที่ตำรวจแถลงเมื่อ 3 ปีก่อนคำถามที่หลายคนตั้งข้อสังเกตก็คือว่าตกลงแล้วคุณแตงโมอยู่บนเรือจนถึงกี่โมงกันแน่ แล้วตกเรือไปตอนไหนทำไมคุณกติกต้องโทรหาคุณแตงโมตอน2ทุ่ม40 นาที แล้วทำไมต้องปิดมือถืออยู่ในโหมด Airplane Mode ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรแลกเปลี่ยนกันหน่อยครับ